สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ กับความสามารถใหม่เล็กๆใน iOS 16 เป็นความสามารถที่ไม่ได้ทำอะไรที่มหัศจรรย์ ไม่ได้ทำอะไรที่หวือหวา แต่ว่าผู้ใช้ iPhone อยากให้มี เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่รอคอยกันมานาน นั่นคือคีย์บอร์ดแบบสั่น ใช่ ใช่ครับ คีย์บอร์ดแบบสั่นนี่แหละครับ ที่มีคนขอให้ Apple เพิ่มเข้าไปใน iOS แต่ก็ไม่เคยมี ถ้าอยากได้ต้องไปติดตั้งแอปคีย์บอร์ดอื่นๆ เช่น Gboard แทน แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องขอ เพราะ Apple เพิ่มเข้ามาใน iOS 16 แล้วครับ ปล่อยให้รอนานไปไหมเนี่ย วิธีเปิดใช้ก็ง่ายมากครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะเสียงและการสั่น ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด เพื่อนๆจะเห็นคำสั่งใหม่ การตอบสนองแป้นพิมพ์ถูกเพิ่มขึ้นมา ซึ่งใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าจะมีเพียงสวิตช์เสียงกดแป้นพิมพ์เท่านั้น เพื่อนๆสามารถดูภาพเปรียบเทียบจากที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ เมื่อแตะคำสั่งการตอบสนองแป้นพิมพ์ เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์เสียงและการสั่นให้เลือกใช้ อยากให้แตะคีย์บอร์ดแล้วมีเสียงก็เลือกได้เหมือนใน iOS เวอร์ชันที่ผ่านมา และตอนนี้ใน iOS 16 อยากให้สั่นก็ทำได้ด้วยการแตะเปิดสวิตช์สั่น หลังจากที่รอคอยกันมานาน จากนี้ไปเวลาแตะแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดแต่ละปุ่ม เครื่องจะสั่นเบาๆไปด้วยแล้วครับ ใครที่รอฟีเจอร์นี้อยู่ มีให้ใช้ใน iOS 16 แล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ